สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ใต้ชายคาบ้าน มุมเล็กๆที่ ป้าบัวเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ ช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วก็เอาไปไว้ปลูกช่วง ต้นฤดูหนาวค่ะป้าบัวทำคลิปไปแล้วเนาะวันนี้จะพามาอัปเดตว่าต้นกล้าเราที่เราเพาะไว้ขึ้นดีไหมและก็ มันจะไปปลูกได้ไหมเพราะว่าต้นกล้าโตแล้วแล้ว ฝนยังตกอยู่ เราจะทำยังไง เราจะมาอัปเดตให้ชมค่ะเนี่ยค่ะดูตั้งแต่นี้ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นโอ่งเลี้ยงปลาสอดแดงค่ะ ก็เอา อะไรนะ เฟิร์น อะไร ลืมชื่อไปแล้วเนี่ยอันนี้ค่ะมาปล่อยไว้ อ๋อแหนแดงค่ะอันนี้ก็กระมังบัวพัดโบกค่ะเนี่ยค่ะก็เอา แหนแดงมาปล่อยไว้เนาะเอาน้ำใส่เราต้องคอยดูว่าน้ำแห้งค่ะ อันนี้เป็นกระมังที่ป้าบัวเพาะ เม็ดบวบหอมไว้เนี่ยค่ะ ถ้าต้นกล้าเขาขึ้นมาเราก็จะได้เอาไปปลูกเนาะ เราทำแบบนี้มันจะดีตรงที่ว่า ต้นไหนขึ้นเราก็จะได้เอาต้นกล้าไปปลูกถ้าเราไปปลูกเลยบางทีเขาเน่านาน นาน เขานานขึ้นมันเน่า เป็นหลุมๆไปมันจะทำให้เราเสียเวลาอันนี้เราเพาะตรงนี้ไปเลยแล้วก็ต้นกล้าขึ้นแล้วเราก็เอาไปปลูก นะคะก็มีเม็ดเมล็ดมะละกอแขกดำ เพาะไว้ค่ะเอาไว้ปลูก อันนี้ก็เป็นต้น ห่อเงินห่อทองต้นเล็กเนาะก็เอามาอนุบาลไว้นี่กับ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันดำป่าค่ะ สมองซักไปแล้วค่ะคุณผู้ชมเบอร์คือแบบ <laughs> เบอร์เบอร์ไปละเนี่ยค่ะอันนี้แหนแดงมันเต็มค่ะมันเต็มป้าบัวก็ช้อนเอาไปให้ปลาดุกกินละ ช้อนไปให้ปลาดุกกินแล้วค่ะ ค่ะ เป็นมุมเล็กๆของป้าบัวค่ะเอาไว้เดิน เอาไว้อนุบาล เมล็ดพันธุ์ด้วยเลี้ยงแหนแดงเล็กๆน้อยๆไว้ให้ปลาเลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์เยอะๆนั่นแหละแต่เราก็ยังไม่ได้ไปทำตรงนู้นที่บ้านสวนค่ะ ก็เหมือนอนุบาลไว้ก่อนดูแลไปเรื่อยๆอันนี้เป็นต้นยูคา ซื้อมาอนุบาลไว้เพื่อจะไปปลูกไร่นู้นค่ะไร่ที่นครไทยค่ะไป เมื่อไหร่ก็จะนำไปปลูก คุณพ่อบ้านบอกว่าโอ๊ยกว่าจะได้ไปมันจะหมดฝนจะปลูกได้หรือ ก็ยังไม่รู้เนาะก็ลองดู ค่ะ ก็เลยเอามาอนุบาลถ้ามันอยู่แปลงของเขาเนี่ย มันมัน มันจะตายไปเลยมันจะต้นเล็กแค่แกนไปค่ะคือเขาปล่อยอ่ะเขาปล่อยแล้วพอหมดฤดูปลูกแล้วเนาะเราก็เอามาใส่ปุ๋ยใส่อะไร ปุ๋ยจุลินทรีย์นี่แหละนมหมักนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ มาดูอันนี้ กาดหอมพอปลูกแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ลงปลูกเนาะเนี่ยค่ะ พอปลูกแล้วค่ะ ผักกาดหอมอันนี้จะเป็นหัวค่ะเป็นหัวคล้ายๆกระหล่ำหัวเท่านี้ หัวขาวๆใสๆแต่ลืมชื่อไปแล้วค่ะซองก็เอาโยนทิ้งที่ไหนอันนี้เป็น คะน้าฮ่องกงค่ะขึ้นสวยขึ้นได้ดีมากคะน้าฮ่องกงค่ะ อันนี้ยังไม่พอปลูกค่ะ ไม่พอย้ายปลูกแต่อันเนี้ยบรอกโคลีเนี่ยถ้าเราลงปลูกก็ปลูกได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกเร็วได้กินเร็วค่ะ แบบบ้านเรานี่หน้าหนาวก็มีแค่สองสามเดือนเนาะ มาดูซินี่อะไรเนี่ย ยุกยักยุกยักอยู่เนี่ย เนี่ย ไม่ค่อยเจอหรอกนะคะ <laughs> ไม่ค่อยเจอเพราะว่าธรรมชาติโดนแต่ยา อาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อาอยู่ไต่ขึ้นมา <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ผักชีป้อมของเรานี่แหละค่ะที่ป้าบัว หว่านไว้แล้วก็ปิดเนาะ ปิดไว้แบบนี้ค่ะปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้เขาเจอแสงนะคะ เริ่มแตกละวันนี้เปิดละเปิดให้เขาเจอแสงแล้วค่ะนะคะ เปิดให้เขาเจอแสงแล้ว ปลูกไว้กินค่ะซื้อเขาแพงมาก นะคะ ถ้ามันถี่เนาะมันขึ้นมาถี่แล้วก็ถอนถอนไปกินให้มันห่างๆเนี่ยค่ะ หนึ่งซองค่ะนี่หนึ่งซอง อันนี้เป็นตั้งโอหรือกุ้ยช่ายเลยนั่นแหละขึ้นดีมากๆเลยนะกำลังขาวๆ หวานพร้อมกันกับผักชีป้อมนี่แหละ เขาขึ้นดีๆเนาะต้นกล้าสวยๆป้าบัวก็จะไปทำเป็นแปลงๆอันนี้เป็นกระหล่ำค่ะกระหล่ำกระหล่ำห้าซองเพาะไว้แบบนี้เลยนะคะ เมื่อต้นกล้าสวยๆก็จะไปทำแปลงปลูกแล้วค่ะ กระหล่ำนี่ อายุเขายาวนานกว่าจะเป็นหัวถ้าปลูก ปีนี้ที่ป้าบัวปลูกนะ ปลูกช่วง มกราปลาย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 เดือน ไม่ทันได้กินหัวลมพายุมาช่วงเดือนมีนาเขาล้ม เขาล้มแล้วก็ เฉาน้ำตายค่ะนี่ปีนี้ก็เลยอยากจะไปปลูกแต่ ปลายปีปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าก็จะได้กินหัวช่วงมกรานะคะ นะคะ ก็จะทำแบบนี้เนาะ ปลูกไว้กินค่ะนะคะ อันนี้เป็นมันม่วงญี่ปุ่นซื้อมากินแล้วเอาหัว ที่ ทางหัวทางปลายนะมาชำๆไว้ก่อน เนี่ยค่ะอนุบาลไว้ก่อน <laughs> ชอบกินก็ต้องชอบปลูกค่ะ อันนี้คือ <coughs> ต้นแมงแคงค่ะ ต้นแมงแคง อันนี้ต้นอะไรเนาะน้องสม อันนี้ก็ต้นอะไรเนี่ยค่ะ น้องสม ช่องน้องสม เอส เค เอ็น เกษตรแฟมิลี่ น้องสาวคนสวย ส่งมาให้ค่ะ เนี่ย บอก พี่บัวก็ขออนุบาลไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าส่วนนู้นมันรก เราก็ยังไม่ทำอะไรไม่เรียบร้อยเนาะ มันรกหน้านี้รกมาก แทบจะไม่มีที่ปลูกเลย คือว่ารกชื้นแฉะค่ะ ก็บอกว่าขออนุบาลไว้นี่ก่อนนะน้องสม เอส เค เอ็น เกษตรแฟมิลี่ คือเราทำคลิป YouTube เปิดช่อง YouTube นี่ ขั้นแรกที่เราได้นะคืออะไร ก็ได้เพื่อนนี่แหละค่ะ ได้มิตรภาพที่ดี ได้กัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนก็มีหลากหลาย เจอกันในช่อง YouTube นี่แหละค่ะ เป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็ แบบให้กำลังใจกันค่ะ ก็ เมื่อวันสองวันเนาะ ป้าบัวก็เข้าไปดู ชั่วโมง ชั่วโมงหายไปเกือบพัน ก็ท้อแท้มืออ่อนตีนอ่อน ท้อแท้ไปหมด ท้อแท้แต่ก็ต้องสู้เพราะว่าเราลงทุนไปเยอะแล้ว ลงทุนซื้อ โทรศัพท์นี่เครื่องที่สองละ แล้วก็ไม้กันสั่นด้วยอะไรด้วย แล้วก็เวลาเราก็ มามุ่งมั่นกับ การทำเนี่ยค่ะ คลิป เข้าไปคอมเมนต์เพื่อน เข้าไปเยี่ยมช่องของเพื่อน เราทำมาเยอะแล้วค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไป เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่แหละ ก็สู้ๆค่ะ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจบอกว่า ถึงแม้ว่าเรา ยังไม่ผ่านกฎ เราก็ทำไปเรื่อยๆ และก็ทำคลิปลง YouTube ฝากไว้ในองค์กรใหญ่เอาไว้ให้ลูกหลานได้ชมกันนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม พามาอัปเดตเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เพื่อนๆ และก็คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ การปลูกผักไว้ กินเอง นะคะ อันนี้เป็นผักกาดหอม butterhead ค่ะ เนี่ย butterhead ป้าบัวซื้อมาหว่านใหม่ เนี่ยค่ะ กำลังขึ้น อันนี้ก็ห่อเหมือนกัน ห่อเหมือนกัน ปีนี้จะปลูกห่างๆให้มันเป็นหัวสวยๆ butterhead อันนี้เมล็ดพันธุ์ร่วงใส่ป้าบัวเพาะเมล็ดพันธุ์ เป็นพวก ค้างพวกเครือพวกเป็นลูกๆอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์เป็นนมที่เหลือจากที่หลานกินเอาใส่ขวดไว้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ เราก็จะได้เนี่ยค่ะ เตรียมน้ำเตรียมบัวอย่างเงี้ยผสมรสราดราดรสไปนะคะ อันนี้เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาเป็นซองๆเนาะที่เพาะไว้นะคะ นี่เป็นถั่วลันเตาค่ะขึ้นดีมากเลยถั่วลันเตาต้นกล้าถั่วลันเตา ถั่วลันเตาขึ้นดีมากซองเดียวนะคะเนี่ยคุณผู้ชมขึ้นดีมากเลย ถ้าเราไปลงปลูกลงดินเลยเนี่ยมัน มันจะทำให้เม็ดเน่าอย่างว่านั่นแหละ นะคะ นี่ไง ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนั่นแหละแล้วก็ฝานฝานเปะๆไว้เนาะเนี่ยค่ะ ขึ้นดีมาก อันนี้เป็นมะเขือเทศ ราชินีเนี่ยค่ะ ได้ต้นกล้าเยอะจังเลยเนี่ยค่ะหนึ่งซอง จะไปปลูกไว้กินนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะมะเขือเทศราชินี ก็อัปเดตให้ชมเนาะ นะคะ อันนี้เป็นคะน้าเคียวนะคะ เพาะใส่อย่างนี้เลย เพาะเพาะใส่ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย ใหญ่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะย้ายปลูก ย้ายลงอนุบาลค่ะ อันนี้อะไรเอ่ยอู้ ขาวๆนะคะไอ้ ต้นตั้งโอ ป้าป้าบัวเรียกตั้งโอ เนี่ยค่ะขึ้นช่ายนั่นแหละเนี่ยค่ะ ถ้าเขาขึ้นดีเล็กๆนี่ก็เสี่ยงดวงเหมือนกันเขาจะยุบเขาบอบบางของพวกนี้เนี่ยปิดไว้อย่างนี้อย่าให้เจอแสง ค่ะ เนี่ยค่ะใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ย เต็มดู อันนี้ผักชีลาว อันนี้เป็นผักอีตู ผักอีตู ขึ้นดีโพดโพ เนี่ยค่ะ เนี่ยผักอีตูขึ้นดีโพดโพ แล้วก็จะถอนต้นใหญ่ๆนะคะ ปลูก อันนี้เป็นมะเขือเปราะสีม่วงค่ะมะเขือเปราะสีม่วงนี่ ป้าบัวเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ นมหมักใส่บัวมาลดเขาคงจะแบบเกินอะ คงเค็มเกินอะดูสิใบด่างๆเกือบเน่าไปเลย เนี่ยค่ะ ต้องถอนใส่ ถุงดำหรือใส่ กระถางเล็กๆอนุบาลไว้ก่อนก่อนยังไม่มีดินค่ะยังไม่มีดิน ซื้อซื้อดินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะคุณผู้ชมบรอกโคลีค่ะเนี่ยค่ะบรอกโคลีลงปลูกก็ลงปลูกได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้มะอึกมะอึกก็ยังไม่ได้ไปลงปลูกเนี่ยค่ะ ต้นน่ะ พอปลูกแล้วมะอึกยักษ์ค่ะปลูกไว้ กินก็ได้ขายก็ดี เดี๋ยวนี้มันก็สูญหายไปกับชุมชนแล้วค่ะ มะอึกยักษ์ลูกใหญ่ อันนี้ผักชีลาว อันนี้เป็น คะน้าอะไรเนี่ยไม่ค่อยงามเลย เนี่ย ไม่งามเลย อันนี้เป็นคะน้าเคียว อันนี้เป็นกระหล่ำค่ะ นี่ค่ะ กระหล่ำ มาเพาะใส่แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ ซองนึงซื้อมา ปีที่แล้วได้เยอะเยอะปีนี้ไปซื้อมาห้าซองได้แค่นี้แหละค่ะนี่ได้แค่นี้ ค่ะให้เขาขึ้นดีๆก่อนแล้วเราให้เขาต้นมีใบดีๆเราก็ ใส่ถอนใส่ถุงใส่อะไรอนุบาล นะคะ หรือจะยกไปปลูกเลยแบบนี้ก็ได้ เพราะมันไม่เยอะเนาะขึ้นไม่เยอะ แล้วก็ให้ดูอันนี้ป้าบัว อันนี้ไว้นี่ค่ะ ผักชี ผักชีป้อมผักชีหอมเรานี่แหละ คือปิดนะคะเอานี้ปิดไว้ไม่ให้เขามีแสงพอละวันนี้ก็จะเปิดแล้วค่ะ นะคะจะเปิดละ เปิดละการปลูกผักไว้กินเองแล้วก็การที่ว่าเราเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้ช่วงกันยาตุลา กันยาตุลาเดือนตุลาก็หมดฝนแล้วค่ะ พฤศจิกาต้นเดือนเราก็นำไปปลูกได้ค่ะ แล้วเราก็จะทันหน้าหนาว เราก็จะได้มีผักกิน ผักกินเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราเพราะว่า ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายของเราเพิ่มขึ้นค่ะ เยอะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมดค่าใช้จ่าย สูง เราต้องหันมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกผักกินเองค่ะเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะถ้าใครไม่มีดิน ไม่มีพื้นที่นะคะปลูกใส่ถุงใส่อะไรเล็กๆน้อยๆกล่องโฟมก็ได้ นะคะ พามาอัปเดต ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ติดตามหนู